สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนมื้อนี้กลับเหมือนเดิมเช่นเคย เจอกันอีกแล้วคุณพ่อเฉวียนสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ไปต้อนนกว่ามื้อน่ะ
ว่าจะสิไปแล้วครับ ว่าสิออกไปอยู่ ซ่อมนกอีกจักหน่อยกัน
เอาตัวใดไปซ้ำ ตัวเก่า
ตัวเก่านี่แหละ ฟรีสไตล์
<laughs> แล้วจะล้างในวันในพะเนียดรอบเนี่ย
เนี่ยว่าท่านได้รอบเลยว่าท่านได้
เดี๋ยว
นี่ใส่มืออื่นบ่เลยจังว่าสิได้
โอ้
มืออื่นยัง
เสนกตัวขันอยู่นี่สิไปอ่ะ
บ่ตัวคือ
นี่ใส่ อ๋อ โอ้ พวกน่ะ หน้ารถพวกน่ะใส่อยู่คิดโอ้นั่น พวกน่ะคูฮอนนกกระจอก ก็สิพากันเอานกออกไปฝึก แต่ว่าก่อนไปฝึกนกอะมันอากาศร้อนอยู่ครับตอนนี้บ่ทันออกไปดอก เลยมานั่ง ชมเพนียดก่อนว่า FC เพิ่นก็ถามมาหลายคนแล้วว่าเฮ็ดฮอดไสแล้วว่าซั่นรอบนี้สิมีจักใบเนี่ยพ่อ
รอบนี้ไม่วัฒนี้แล้วเขาสิขึ้นหลายใบไม้บ่มีจะว่าก็สิร้องไม่
เต้ สิ3ใบซ้ำนี่ก้อนละเต้
แม่น
เอา3ใบกับไป3ใบก้อนละซั่น
นกเขาสว่านี่ส่งอยู่ติ
ขอสว่ากับมีอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นสั่งมานี่เด้ น้อยๆเนี่ยมันนะ ก็สินี่ตัวนกเขาชวา อันนั้นก็ละอันนั้นก็ของคุณพ่อใส่เองก็เอาไว้ก่อน หลังนี้ก็ นี่3หลังนี้ก็สิได้ส่ง
แต่ว่าไม้นี่ค่อนข้างสิใหญ่หน่อยหนึ่งเพราะว่าต้องการความ ผู้ใดไปคือว่าหักกันนี่ก็เลย
ว่า
ได้เพิ่มไม้เขา
เห็นนั่น อาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นเอาไปเพิ่นว่ามัน หมองหันมันสีก็เลยเฮ็ดใหญ่แต่ใส่อันใดไม่ใหญ่จับเบิ่งนะ
ครับอันนี้ใหญ่ก็โม
เต้ ใส่
ขนาดท็อป
จับเบิ่งไล่ขางมั้ง เบิ่งไล่ขางเบิ่งไล่ขาง จับจับหมองนั่นล่ะ บ่ใหญ่ดอกก็พอดีนั่นล่ะ
ไม่โกครับไม่โกแข็งไม่โกแข็ง
ไม่โกดำปื้อเลยเนี่ย
โกดำโกแข็ง
ใส่คันควงงูเอามาเมื่อนั้นอยู่ใส่หลายๆเดี๋ยวเป็นนั่นคือเอาไปเด็ดไปเสียงไว้
ครับเอาไปเสียงไว้แล้ว ครับแล้วก็เสียงไว้หาเสียงคนมากอะโอ้อันนี้ขอจากอันนี้
เอาไปยังล่ะ
แล้วคนเด็กขอเอาเนี่ย จะจะว่าไง เรื่องไปเสียงตันแล้วก็เสียงไว้ในห้อง
นี่ครับ คันควงรุ่นเก่ามันจะเป็นนั่น นี่ครับเป็นบังสีดเก่าแล้วก็ใส่แกนไม้นะครับเนาะคือตอกไม้ใส่ กล่องกับบ่ซูมปานใด นี่นะ มันบังสีเก่ามันสิใหญ่แน่น้อยนึงครับมันสิเฮ็ดให้ไม้ตัวนั้นบางลงบัดนี้เดี๋ยว ก็มื้อนี้ไปได้คันควงมันมี มาอีก2แบบครับเดี๋ยวก็สิมา พิจารณาเบิ่งว่ามันสิใช้ได้บ่แต่ละแบบว่าเดี๋ยวผมเอามาให้คุณพ่อเบิ่งอยู่
แต่ว่ารุ่นนี้ไง นี่ก็
ครับเดี๋ยวไว้ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวเอาคันควงออกมาเบิ่งก่อนบัดนะ ว่ามีรุ่นใดเนี่ย
ไม่ไหม
ครับผมก็ นี่ครับเอาออกมาแล้วคันควง มีอยู่3แบบครับอ่ะแบบแรกที่เขาใส่กันอยู่เดี๋ยวให้คุณพ่อยกให้เบิ่งใส่พะ นี่นะครับแบบที่ว่า ใส่กันอยู่มันจะเป็น
บางสิ
คือรุ่นนี้เป็นประหยัดงบครับประหยัด
ยา
เป็นรุ่นลดต้นทุนในการเฮ็ดเพราะว่าเขาไปเอาจากร้านขายของเก่านะครับมาเป็นพวกบั้งฉีดยาเนี่ยครับฉีด บั้งฉีดห้างครับ มันห้างแล้วเขาก็เนี่ยครับใส่เหล็กตัวนี้แหละเหล็กขนาดได้พอ6 หุนป่ะ
ขนาดเขาหุ่น
ขนาด6 หุนครับเนี่ย
ทอกันก็ไม่ กับหกหุ่น
ก็เป็นขนาด มันเป็นเหล็ก6 หุนแหละครับแต่ว่าเป็นเหล็กแต่ว่าก็เหล็กก็บางอยู่แต่ว่าคุณพ่อแล้วก็ ตอกไม้ใส่ ก็คือ ใส่ไม้น้ำนะครับ นี่ ก็คือจะเป็นแบบทั่วไปนี่ครับนี่
มันนักยังไม่น้ำหนัก
เอาไปเผาไฟแล้วก็ตอกไม้ใส่นะครับ แล้วบัดนี้ผมไปได้มาใหม่นี่ครับอีกสองแบบ แบบไม้พอใช้ยกขึ้นเบื้องว่านะ แบบนี้สิแพงครับแต่ว่าหังบ่ทันเฮ็ดดอกแต่ว่าหังเอามาให้เบิ่งคือเอามาเบิ่งเป็นตัวอย่างก่อน ว่ามันเฮ็ดได้บ่ มันได้บ่พอเนี่ยคิดว่านะ
ได้ปะ
แต่ว่ามันแพงครับตัวนี้มันก็สิเป็นอีกราคาหนึ่งเดี๋ยวค่อยจังว่ากัน
นี่ต้องใส่ไม่ดูไหม
เพราะว่าเป็นคันควงไม้ดูครับนี่
ต้องใส่
ก็จะกึ่งหัวจังซี่
แม่ไม่ดู ใส่แม่ไม่โกนี่มันสิเข้ากันบ่
จากเดี๋ยวก็สิเข้ากันนะใส่ไม้ดูนี่หนักโพดบ่ไปตะคือ
ไม่ดูมันหนักจังหวะ
นี่ครับ แบบที่2แบบที่ 3นี่อลูมิเนียมครับ
ครับ
เพิ่น
อันนี้เป็นโล
ขายเป็นกิโลแต่ว่าก็ราคาก็ หลายบาทแต่ว่าบ่หลายเท่าไม้ครับ ไม้นี่สิราคาหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ก็อีกราคาหนึ่งครับเนี่ย สิได้มาหลายอันอยู่เพราะว่าเขาสั่งเป็นกิโลขาย แต่ว่า
นี่ภาษากิโลติ
เขาขายเป็นกิโลครับตัวเนี้ยอลูมิเนียมเนี่ย สั่งเขาตัดสั้นตัดยาวเท่าใดก็ว่ากันแต่ว่าเขาสั่งเป็นโล แล้วก็ส่วนนี่แหละครับ อันนี้ราคา 1,300 บาทนะครับเนาะรวมส่งก็จะเป็นเนี่ยครับคันควงก็จะใส่ตัวนั้นก่อน ถ้ามันเบิด เหล็กคันควงมันเบิดอีหลีมันก็จะได้ใส่เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมครับ ถ้าอลูมิเนียมใส่บ่ดีก็จะเปลี่ยนเป็นไม้ก็แล้วแต่แบบแล้วแต่ อันนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวก็ต้องพิจารณาเบิ่งกับคุณพ่อเบิ่งว่าสิได้เอาหยังเฮ็ดแต่ว่าแล้วว่าที่แน่ๆนะบายเบิ่งมาเฮ็ดได้เบิดทุก3อันแล้วครับเนี่ย นี่ครับมันมีอยู่3แบบ มีเหล็ก ประหยัดต้นทุนครับในการเฮ็ดแต่ว่าตัวนี้รองลงมาครับตัวนี้แพงกว่าหมู่
ตัวนี้สิ
ตัวนี้ก็เฮ็ดดีเฮ็ดได้เฮือนละพูดถึงว่านะ
หนาสิมาตรฐานก็มูแข็งแรง
แต่ว่า แข็งแรงนี่แข็งแรงกว่าหมู่เลยละเหล็กเนี่ย แต่ว่าอันอลูมิเนียมกับไม้นี่ก็
อันนี้สิเบาหน่อยนึง
มันสิเบาอยู่แต่บ่รู้ว่ามันสิ
อันนี้ครับ
เวลามันจ่อแล้วมันสิใช้งานได้ดีคือเก่าบ่กับบ่แน่ใจครับ
อันนี้มาท่านได้จอเบิ่งฮะเสีย
มันต้องบ่ทันมันต้องได้จ่อเบิ่งได้ตอกไม้ใส่คือกันล่ะพูดถึงว่า
ก็สิได้ใส่ไม้คือกันล่ะไ
ใส่ไม้แล้วก็จ่อเบิ่ง
ม้ไผ่ละบัดนี้
ค่อยสิรู้
ไม้แก่นบ่ได้หรอกไม้แก่นคือเราบ่ตรงเลย
ก็ นี่นะครับ
ต้องกันหนาดีอยู่มันเบาดี
หนาเบาครับนี่อลูมิเนียม
รู้เนาะ
ก็จะได้ใส่รุ่นนี้นะครับบัดนี้ต่อไปคันเหล็กบังสีดเบิด ก็สิเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมนี่แหละครับให้
มันพ่นสีอยู่บ่เนี่ย
พ่นก็สิพ่นอยู่แล้วคันถือหยังไปก็สิบ่อยู่คือเก่าตัวอลูมิเนียมน่ะจักสิกินสีดีบ่ ก็บ่รู้กันว่าคือเหล็กเผาไฟเด้อ
มันสิเผาไฟได้บ่เนี่ยมันสิบ่อ่อนจ้ะ
น่าสิเผาบ่ได้ดอกตัวเนี่ย แต่ว่านี่เผาได้อยู่ครับเนี่ย
เขาก็เผาไฟไหม้ล่ะไหม้ลุก
เผาแล้วก็จะเป็นจังซี่
ๆเอาใส่ข้าวเดี๋ยวแต่มันสิดำ
รุ่นนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ยคันเป็นเหล็ก ก็เหล็กยังหลายอยู่ดอกครับแต่ว่าพูดถึงว่าก็เอามายกตัวอย่างให้เบิ่งซื่อว่าต่อไป เฮาอาจจะได้ใส่คันควงอลูมิเนียมกับไม้ครับเพราะว่าเหล็กน้ำร้านของเก่าก็ ไปเอามาเบิดแล้ว บ่ว่าแต่ของเก่าร้านใหญ่ร้านใดครับเพราะว่าผมก็ไปเอามาเบิดแล้วมันก็ ของพวกนี้มันก็บ่ได้ห้างทุกมื้อเนาะมันก็โดนๆมีห้างเทื่อนึงจังซี่ครับมันก็ บางสีบางนึงมันอาจสิคันบ่งอว่าหยังมันก็สิได้ใส่เป็นเพนียดสองหลังอยู่ แต่ถ้ามันงอมันสั่นมันก็สิได้ใส่แค่อันเดียว ท่อนนึงนะครับเฮาเอามาตัด ก็จะได้เพนียดหลังหนึ่งถึงสองหลังบ่เกินนี้ครับเพราะว่าอันใดถ้ามันงอก็ใส่บ่ได้ แต่ว่าก็ ราคากับอาจารย์คุณพ่อท่านใดสนใจก็เหมือนเดิมครับผม 1,300 บาทรวมส่งแบบโอนไม่มีปลายทาง บ่มีเก็บปลายทางครับ อันนี้ก็ นี่นะครับ คันดีใช่ ครับก็ พากัน นี่แหละครับเล่น นั่งให้แดดอ่อนจักหน่อยก่อนครับค่อยสิพากันออกไป เอาไว้ประมาณนี้ครับผม ครับผมก็ นี่นะครับมื้อนี้ก็ เอาคันควงมาให้คุณพ่อไว้เบิ่งพิจารณา ก็นี่แหละครับเดี๋ยวให้เราเฮ็ดไอ้เบิดเป็นอันเป็นอันก่อนครับค่อยสิได้เปลี่ยนอันวัสดุอันใหม่ในการเฮ็ด อันใดมันพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดครับอันใดมัน เฮ็ดบ่ได้มันแพงมันต้นทุนมันคนละอย่างกันแต่ค่อยว่ากันอีกรอบนึงครับแต่ว่า อันเหล็กเหลือหลายอยู่ครับเดี๋ยวส่วนอลูมิเนียมกับไม้ก็สิเป็นอีกจังนึง เดี๋ยวเราค่อยมาแจ้งมากล่าวกันบอกกล่าวกัน แต่ว่ามื้อนี้ก็เอามาให้คุณพ่อพิจารณาเบิ่งแล้วก็โอเคแล้วว่ามันเฮ็ดได้เพิ่นละ แต่ว่ามันสิเฮ็ดแล้วมันสิงามบ่งามเหมาะสมกับงานปานใดก็ จังค่อยว่ากันอีกเที่ยนึงล่ะครับ ครับผมพากันเอานกออกไปฝึกรอๆบ้านโอ้กงพาต่อ อันที่คุณพ่อ ดงเย็นซ่อมให้มันก็ได้ใช้งานแล้วครับผม นี่ครับ มื้อนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมก็ได้เอานกออกไปฝึกแล้วครับรอๆบ้านนี้ละเดี๋ยวบ่รู้ว่าเราสิพาไปหม่องใด สิไปบ่ไกลแล้วครับไปแถวๆนี้ละ แล้วก็ เอาครับก็คลิปนี้นะครับเนาะก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนะครับจะได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องของเขามาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามีกับพ่อเฉวียนขอลาไปก่อนนะคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ